เอาได้ได้
สวัสดีค่ะเจอพบกับพี่อันนาและก็ในช่อง lovelovefamily เย้วันนี้นะคะเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะทุกคน วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
เก้า
19 เมษายนนะคะ และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 20 เมษายนซึ่งเป็นวัน <laughs> ซึ่งเป็นวันของสลีปปูปะนั่นเอง ว้าว เราจะมาเริ่มเป่าลูกโป่งนะคะ เป่าลูกโป่งเนี่ยเราจะใช้เป็นธีมฟาร์มนะทุกคน เพราะว่าน้องคลี่แล้วนะคะ ชอบพูดว่าอาวัวแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าจะทำเป็นอควาเรียมเลยนะทุกคน
มีนะนี่เป็นธีมนางเงือกอควาเรียมก็มี
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเป่าลูกโป่งกันเลยนะคะ ไป เพื่อน้องเจ๊ทำได้ เราจะมาใช้สกอตเทปติดนะทุกคน เพราะว่ามันรั่วนะคะ
หมดเร็วจัง
ใช่ งานนี้เราไม่เน้น โอ้ยหยิบให้หน่อย นี่จะเป็นหัวที่เป็น standee ได้นะ ก็จะเป็นมงกุฎ แกะ เป็ดน้อย นี่ก็จะเป็นวัวจิ๋วนะคะ ที่น่าเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็หมี อันตัวนี้ก็ตั้งได้นะ คอยดู หายเงิบค่ะ สภาพ แล้วก็มันจะมีอย่างหนึ่งที่สงสารน้องมากๆคือ น้องตุยแล้ว แต่ว่าเราใช้สกอตเทปนะคะ ปิดมันไว้ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าน้องตุยแล้ว แต่ไม่เป็นไร ลมก็ยังแน่นอยู่ ขอตีท้องหน่อยนะ ปิ้วปิ้วปิ้วโอเค เราไป จัดไป Happy Birthday กัน
กดผิดซ่อมอยู่นะคะเมื่อกี้ อันนี้คือ มันขาดตอนเดินทางมาจากมือหม่าม้าไปถึงมือป๊าป๊า
เอาปะเอาข้างหลังไหมเอาข้างหลัง
ไม่ต้อง เออ ไม่เป็นไรได้
เอาข้างหลัง
อันนี้คือผืนหญ้าแห่ง
เอาปะเอาข้างหลัง
ทุ่งหญ้าของ
เดี๋ยวมันพัง
คุณลุงแมคโดนัลด์รัฐ
โอ้ อ่ะทักทาย ทักทายทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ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  วันนี้นะคะเป็น
โอ
วัน้ที่20 เมษายนเป็นวันเกิดของคุณหนู บุรพา <laughs> ตอนนี้นะคะบุรพาก็ เกาะยืนนะคะแล้วก็เริ่มเดินเกาะแปะแล้วนะคะ ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นพี่ ช่วงนี้นะคะเขาจะมีอาการแปลกๆค่ะทุกคน หัวฟูมากเลยออกกล้องได้ไหมเนี่ยฮะ ออกได้ไม่เป็นไรช่องเรา มา <laughs> มันคือไม่อันนี้คือไม่มีใครจับนะคะ
เฮ้ย
เอาให้รู้ชีวิตของคุณบุรพาเขาหน่อย
ตามติดชีวิตบุรพา
ทุกคนจอบน้องให้นะเดี๋ยวน้องเหงา
ได้ตลกมาแล้วค่ะ
ตรงนี้เรามีอยู่3หน้าก็คือหน้า หน้ายิ้มเบ่งเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะเป็นอันนี้จะเป็นท่าเบ่งอึ แล้วก็ท่ามุ้ยค่ะหน้ามุ้ย มันจะเป็นยอย <laughs> อันนี้จะเป็นยอยแบบ อารมณ์โมโหหรือว่าธรรมดา
ขอหน้ามุ้ยอีกทีหนึ่งค่ะ ขอหน้ามุ้ยอีกทีหนึ่งค่ะมุ้ย
<laughs>
<laughs> ขอทำหน้ามุ้ย
ขอหน้ามุ้ยขอหน้ามุ้ย
หน้ามุ้ยอีกทีหนึ่ง
ในตอนนี้นะคะในวิชาลีปูจะให้เราเรื่องอะไร
เฮ้ย
เจ๊จ๋า
เฮ้ย
อะไร
วัว
มันร่วงหมดแล้วมันร่วงหมดแล้ว
มันร่วงนะ
ปิดไม่อยู่
เฮ้ย
แต่ป๋าเอาชิ้นเมียเยอะก็ร่วงอ่ะ
เฮ้ยวัว วัว วัววัววัว วัว วัววัว แปะเดี๋ยวแปะใหม่
ไอ้
เออมี
Happy birthday จ้า
กอดที่ใครได้กอดก่อนวัวก่อนวัวไม่ใช่กอดก่อนกอดวัวอันนี้กอด
เออลืม Happy Birthday หลาน คนเก่งนะลุงนะเป็นคนเก่งของพ่อปู่นะลุงนะ ลุงนะคนเก่งของพ่อปู่นะ
โอ้ยบอก
คนเก่งนะลุงนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้มีกล้องหัวด้วยนะ
ห้องหัว
นี่ไงวัวอยู่นี่
เวลาเขาจะขออะไรเนี่ยเขาต้องอย่างนี้นะตลอด
ใช่อุ้ย
โอ้ โห ตกใจเลยเหรอไม่เอาเดี๋ยวมือพักอีก
เที่ยงจะกินมารับทองมาเถอะ
โอ้ ไม่ต้องเผื่อครับ
สวัสดีค่ะ
เบนกินอะไร อะไรนะ
อัดนะ
เออ
ถ่ายคลิปอ่ะ
กินลาบก็ได้กินจุ่มก็ได้
สวัสดีค่ะกับเพื่อนๆนะช่อง Love Love Family ทุกคนวันนี้เราติด
แปลงร่างเป็นวัวแปลงร่างเป็นวัว
วันนี้นะคะ เราใส่ชุดวัวมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน
ไข่
ไหมทุกคน
ไหนวัวตัว
ชุดวัวไหมทุกคนวัวไหม
วัวลูก
ใช่วัวไหมวัวของแม่ไหมทุกคนว้ายหางนี่ค่ะทุกคนหาง ค่ะ แล้วเราก็มีผู้ร่วมใส่ชุดวัวอีกหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องลีโบค่ะ
ป่าเป็นวัวแล้ว
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องปุปะน้อยนะคะ เราก็เลยจะต้องใส่ชุดธีมวัวนะคะทุกคน วันนี้เรามีแขกรับเชิญเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าแขกรับเชิญนะคะ
นี่ไงแขกนั่งอยู่นี่แขก
ไม่ใช่ ทุกคนช่วยด้วยติดหาง
พ่อปู่ก็เป็นแขกรับเชิญไหนก็ได้เลย
โอเค ขอดูหน้าแขกรับเชิญหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาตักครับ
ชื่ออะไรคะ ยายลูน่า
ชื่อก้าวค่ะ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ต้าหมิงครับ
โอเคค่ะเราจะไปดู หน้างานกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง เป็นอันนี้เป็น
นี่เหรอนี่เหรอนี่แขกรับเชิญ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมาทุกงาน อันนี้จะเป็นวัวทุกคน เป็นวัวเป็นแบบ standee นะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ นี่อย่างนี้ เป็นแบบวัว standee นะคะ ส่วนอันนี้ฉากหลังอะไรไง Unicorn HBD แล้วก็ยูนิคอร์นนะคะ
HPD คืออะไรเหรอคะ
Happy birthday to you ทะทะอย่างนี้ค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นหมูทุกคน อันนี้จะเป็นแกะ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 กันนะ อันนี้จะเป็นมงกุฎอยู่ตรงกลางเลยนะคะ อันนี้วัววัว อันนี้จะเป็นเป็ดนะคะ เราจะให้ดูภาพรวมนะโอ๊ย นี่ทุกคน อันนี้ภาพรวมนะคะ อุ้ยกล้องสั่น อันนี้คือคนติดไม่สบาย อันนี้คือคนไม่สบายนะคะทุกคน
มีลูก
หน้าคนไม่สบายค่ะ
ตัวจ้า
ตอนนี้เรามีน้องวัว เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วนะคะน่ารักมากค่ะน้องกี้ อุ้ยน้องใส่ได้ไงอะป๊าป๊า
มีลูกวัวมาส่งหนึ่งตัวจ้า
อะไรนะ
เอ๊
ขอขอขอ
ไม่ต้องตั้ง
ขอ ขอที่ลูกขอ
ตั้งไว้ตั้งเวลาจะได้
เอาเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ใส่ชุดอะไรคะ
วัว
สลิปใส่ชุดอะไรคะ
วัวลูก บอกว่านะลูก
บอกสิวัวอ๋อนั่นแหละวัวนั่นแหละวัวตัวเองเราเป็นวัว
เจลีมีหางด้วยนะ นี่เหมือนกันเหมือนกันชุดเดียวกัน
เอาสายตูดสายตูดเอาสายตูดโอเคเอาสายตูดสายตูด
จ้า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 
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
จ้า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 
อาตุ้ย
ตุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตุ้ยคือกวาง
โอ้ยต้นต้น
โอ้ยชอบกอดขา
วัวมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกันน้อง น้องกี้
นี่
วัว
นี่ครับนี่
วัวปวดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอระวังหน้านะระวังหน้านะระวังหน้าน้องนะลูก
ถึงจะใส่ชุดเป็นชุดวัวแต่ก็ยังแสบ
ไม่ต้อง
เหมือนเดิมนะคะ
จับน้อง
เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ของเรา
ร
อก่อน
1 ขวบ
โอเคไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
สายตูดวัวสายตูดวัวสายตูดวัวสายตูดกันแล้ว
มันแคบ
วัวสายตูดแล้ววัวยืนสายตูดวัวสายตูดวัวสายยืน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 ขึ้นเลย
1 ขวบค่ะ อายืนค่ะ อายืนสิยืนยืน สลิปยืน มันเจาะนะไอ้โลโก้อยู่ไหน ไอ้ที่เป่า
โอ๊ยน้องไม่ยอมรับ
หมิงหมิงครับหมิงครับหมิงเอาให้ปู่ขอมาเอาให้ปู่
ให้ปู่ลูกให้ปู่
เอาให้ปู่ลูกหมิงเอาให้ปู่สิลูก
ย่าขโมยน้อง มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวหนูเอาให้เอานั้นคือน้อง
หมิง
ตึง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 
<laughs>
ใส่จุดใส่จุดใส่จุดก่อน
เอาใหม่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 
ก่อนเดี๋ยวเตะน้องเตะดึงดึงดึงอ่ะใส่จุด
ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
ต้องมีวิดีโอติดจะเห็นสายจุด หมีมาสายจุดหมีเอาวัววัววัวหมีมาสายจุด
มามามา รีบเรียกแล้วรีบเรียกแล้ว
หมิงมาหาปู่ที
ย่ามันรั่ว
ที่แอบกินก่อนเหรอ
แล้ววัวน้อยอ่ะ
วัวน้อยคืออะไร
สลี
อยู่กับป๊าป๊า
วัวน้อย ว้ามันดื้อหมดเลยว้ามันดื้อหมดเลยว้ามัน
ดึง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 
ระวังชนระวังชน
ใส่จุดจุดจุด
ไม่โอเคหรอ
ใส่จุด
ตึง
ตัวอะไร
โอเคป่ะ
ยัง
ตัวอะไรตัว
สแนโอ้ยไม่ใช่สลีปตุ้ยหมี
บ๊ายบาย
ยิ้มก่อน
บ๊ายบาย
โอ้โห
บ๊ายบาย
สแนปเข้าไปไหมลูกสแนปเข้าไปไหม สวัสดีค่ะ ตรงกลางนะลูก เออ
อย่าให้มือบังหน้าตัวเองอย่าให้มือบังหน้าตัวเอง อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่ง
อะไรเหรอ
ๆสองคนเขามองหน้ากันเองสามอ่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
มั่ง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 
เอาเทียนเร็วใครเป่า
เป่า
แบบพูดแล้วพูด
ปูปูพูดปู
เรียกปู่ที่ลูก
ปูแล้วปู
แข็งแรงแข็งแรงนะลูก
ไปได้
คนเก่งนะ เก่งๆนะลูกนะ
ไม่ดื้อเยอะนะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจ็บป่วยไร้แรงรุนแรงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะด้วย
ไม่มี
ยาย่ามี ของดีมาให้
ของดี
ของดีตอน1 เดือนก็ได้อันนี้นะย่า
ใช่
ฤาษีลิงนำ
พระ
อ๋ออุทัยเหรอ
หนึ่งเดือนได้สร้อยไอ้นี่เป็นจี้เป็น
สาธุก่อนเร็ว
ฤาษีลิงด
สาธุก่อนไหว้ก่อนไหว้
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
แก้ววัดแก้ว
ำฤาษี
สวัสดีค่ะ
พระ สาธุ
ใส่นะใส่พระ
เก่งนะ
พระ กินไม่ได้นะพระ
พระ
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 ไปเดี๋ยวเราหม่ำเค้กกันพระ เนี่ยเหรอพระนี่เหรอพระ พระ
อุ้ย
พระเอาถ่ายพระ
หม่ำเค้ก
พระไม่ใช่ปูพระ
กินไหม นิดนึง
แปรงฟันนะ
แปรงฟันแล้วด้วย
เอาเดี๋ยวแปรงฟันไปกินที่บ้าน
พรุ่งนี้ค่อยกินพรุ่งนี้ค่อยกิน เหมือนพวกเวียดนาม ทหารเวียดนาม
ป้าป้าถ่ายนะ
เค้กข้างในเป็นช็อกโกแลตสีอะไร
ช็อกโกแลตจ้ะ
ว้าวปูปลามัมเค้กเย้
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เอาอีกปะ
ถือไว้นะถือไว้เดี๋ยวมาไม่เอาจานให้ เดี๋ยวแบ่งกลับบ้าน
ไม่เอาข้างนี้ดีกว่าย่า
พรุ่งนี้ให้กิน
พรุ่งนี้ค่อยกิน
ตุ้ยหมิงตุ้ยหมิงมองอยากกิน
วันนี้
น้ำลายใหญ่
วันนี้หนูแปรงฟันแล้วลูก
น้ำลายใหญ่แล้ว
อยากกินใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้นะครับ
กินใช่ไหม
ไม่รู้ทำนะ
อุ้ย
เออเอาไปเลยจะกินก็เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้มงกุฎของเจ้
โอ้ย
แล้วคนนี้ล่ะ
เลยนะ
กินนิดนึงได้ปะ
อะไรนะคะ
กินนิดนึงได้ปะ
ใคร
ไหวบ้างไหม
กินอะไรก็ได้
สลีปอะ
ได้สิ
ไปเลย
โอ้ยย่าลูกหลานสองคนแล้ว
ย่าระวังน้องตกนะ
เอาถ่ายดิ
หลานทั้งสาม
หันหน้าถึงครับ
หลานทั้งสามของยาย่า
หมิงเอาไหม
ไม่แปรงฟันแล้ว
บ้วนปากก็ได้
หมิงพูดน่าสงสาร
จะนะหันหน้าไปนะจะถ่ายรูป ยาย่ามือล้าแล้วเรารีบเร็ว มือเริ่มห้อยแล้วเร็วเร็ว
ให้หมิงนิดนึง
พอแล้วไม่เอา
พอแล้วพอแล้วไป
อ้าว
หวานเจี๊ยบเลยจี
มันเป็นน้ำตาล
ก็ใช่อะจี
ชิมเค้กชิมเค้กสลีปชิมเค้ก
เอาช้อนมาให้
ทำไมไม่กิน อ๋อมันต้องตรงนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกันใหม่
ขอคำคนละหนึ่งอวยพรนะ
เดือนตุลา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยก่อนจะทำคุโรมิตัวเองนะ
โอ้ย